เฮ้ย
กระติกวิเศษ
ลำไหนนี่
อันนี้แหละอันนี้กระติกวิเศษด้วยครับ
ใส่ พิเศษแบบไหน
นะกระติกวิเศษ
โอ้พิเศษแบบนี้ต้น
โอ้ด่าสิบ่ บอกซะบ่
แม่นแน่นบ่นี่ตัวนี้ ดีเด้อจำลงเรื่องให้นี่
แม่นอยู่มันบ่หลุดมือมึงนะ
รูดดอก
เดี๋ยวยกก่อนของกูหลอดเหลืองเด้อ
เออ ได้นายบ่สะดุ้ง
อืม
บุ้ยนั่นน่ะ
เอา
ไพ่อมอมไปอย่าเขาไปไกลน้ำอย่าตีงแห้ง เอามึงเจ็บกูไพ่จังได
แล้วก็ไม่อีกเด้อวะ
ค่อยๆไปเด้อ นั่นบ่เป้าหมาย
แบบ
กันนะ จักโบกก่อน
อย่ายกอย่ายกหลายเด้อมันสิเบิดก่อน
จักโบกกันนะ
ตอนนี้เฮาก็สิมาม้วน อย่างว่าถ้าพี่ เฮาก็สิมาม้วนเสือกขึ้นเพื่อที่จะให้สะดุ้งสี่มุมมันยกนะครับ จริงๆผมก็ยามบ่เป็นดอก แต่ก็เคยยามอยู่เด้ครับพี่น้อง ก็ลองเบิ่ง ครับ ได้ปูได้ปลาได้มูลได้มั่ง ยังลงไปหยังปลาสิตื่นนี่โดน
เอากวนสะดุ้งขึ้นแล้วแม่บ่ทันขึ้นบ่
พุ่นเด้ขึ้นดอกไหม
เออคันมันขึ้นแล้วปลาบ่ตื่นดอก
เอาใหม่ไหม เอาใหม่มาเห็นไหม
ขึ้นง่ายปานนี้
ขัดไว้ขัดปีทั่ว เห็นไหม
ครับเด้
ไปเอาไปยก เอาไปเบิ่งปลากันครับพี่น้อง
ได้เวลายำใส่แล้วสิ มันคือติดหลายเถอะวะ โอ้ยปลา ว้าว ปลาติดใหม่ๆอยู่ตัวนึง
ไม่บ่ กูบ่ค่อยได้ยำดอก โอ้ ม่วนแท้วะ
โอ้ วินว่ะ ไปแล้วครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วเด้บัด ใกล้เข้าไปแล้ว ใกล้แล้ว ไหลเข้าไปเรื่อยๆ แล้ว
ใกล้สิเบิดแฮงแล้วล่ะ
สู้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 ต่อไป อ้าว มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงกันเนี่ยเนาะ นี่คืออันยามปลา คือเอาปลากลับคืนเนาะบาด <laughs> ตัวไหลมาใหม่บ่เนาะ ปุ้นน่ะ โดดดัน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 อยู่พุ่น เบิ่งครับ อันคันตัวใดมันน้อยแฮงก็บ่เอา ตัวใดมันอันนี้ก็ปล่อยมันไปซะ เอาแต่ตัวอันพอกินนี่แหละไว้ย่างครับ รถแม่นเรากำลังคัดสรรปลาอยู่ กำลังดึงไปเรื่อยๆ เราเห็นปลาโดดด้อมด้อมด้อม ตอนแรกเราว่าเมื่อยๆ เรามีกำลังใจขึ้นแล้วเด้บัด ปุ้น เราสาวเอาสาวเอาเลย เรียบร้อย มาแล้ว เราสิซูมให้เบิ่งครับ เราซูมให้เบิ่ง
มันยังไม่ได้ล่ะ
นะครับ ครับ มาลุ้นกันครับ โอ้
จุ่มเลยพี่น้อง เฮ้ย มีแต่ปลา มีแต่ปลาแม่
ปลาแม่อีขาวบ่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน โอ้ มาเบิ่ง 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 มาแล้ว เขามาแล้ว พู้นน่ะ โดดขึ้นก็มี โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย พู้นน่ะ ปุ้งปังปุ้งปังอยู่บัด โอ้ มีแต่ปลาแม่ ได้หีบหนึ่งอยู่นี่ เห็นว่า
ได้เหยาะหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง
พู้นน่ะ พอได้ป่น
เอา เมื่อยแล้วล่ะพี่น้อง ก็ได้อยู่หีบหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิเอาไปปิ้ง ครับ ใส่เหีย
ปลานี้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ว่ะ โอ้ ปลาเหนียววันก็มีว่ะ ปลาเหนียววัน ปลาแม่ อุ้ย ปลาอันนี้ก็มี ปลาปักเป้า อิหยัง ปลากดบ่
โอ้ ปลากดแต่มันบาดกูเจ็บคักแท้
ไปหีบหน่อยนึงดูสิ ไป ไป
ไป ไปที่นี่เฮาพี่น้อง แล้วล่ะ ได้เหี่ยได้แฮงอยู่เด้ล่ะ